บอนสีไม้มงคลของเราค่ะ ไปดูห้าไม้มงคลปลูกไว้ในบ้านกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านแล้วก็ผู้อยู่อาศัยกันค่ะ ต้นแรกนะคะ ต้นธรรมรักษาค่ะ เขาบอกว่าต้นธรรมรักษาปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มความสวยงาม และเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ เพราะเขาบอกว่าชื่อธรรมรักษานะคะ มีความหมายในทางที่ดีนั่นเอง นั่นก็คือการรักษาในสิ่งที่ดีงามค่ะ ดังนั้นนะคะ ความหมายเขาก็จะหมายถึงว่าช่วยคุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ ต้นที่สองนะคะก็คือไผ่กวนอิมค่ะสำหรับความหมายในด้านฮวงจุ้ยของไผ่กวนอิมนะคะ นั่นก็คือไผ่กวนอิมเป็นต้นไม้ที่จะนำความสงบสุขและพลังที่ดีมาสู่บ้าน ไม่ว่าจะปลูกในสวนนำมาประดับไว้ในบ้าน ไผ่กวนอิมนะคะ ก็จะนำความโชคดีมาสู่บ้านและคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ต้นที่สามนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ ต้นไม้แห่งโชคลาภนั่นเอง เขาบอกว่าต้นโป๊ยเซียนนะคะ มีความเป็นสิริมงคลต่อคนไทย ในสมัยโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าบ้านใดที่ปลูกต้นโป๊ยเซียนไว้ประจำบ้านนะคะ จะนำโชคลาภมาให้กับคนในบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนนะคะ เป็นไม้เสี่ยงทาย ก็จะนำสิ่งดีๆนำโชคลาภมาสู่ผู้ปลูกค่ะ ต้นที่สี่ต้นบอนสีค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ ต้นบอนสีเนี่ยเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกไว้ในบ้านกันนะคะ และเชื่อว่าบ้านใดที่ปลูกต้นบอนสีไว้ประจำบ้าน จะช่วยคุ้มครองให้เกิดความสงบสุข มีความสุขความเจริญนั่นเองค่ะ เป็นสิริมงคลกับบ้านพักอาศัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทิศที่ควรปลูกต้นบอนสีนะคะ แนะนำนิดนึงก็คือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ ต้นที่ห้าเล็บครุฑค่ะ เล็บครุฑนะคะจัดเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกทั้งในกระถางแล้วก็แปลงจัดสวนนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีลำต้นแล้วก็ทรงพุ่มที่ไม่สูง ใบก็จะมีลักษณะแปลก มีลวดลายสวยงามค่ะ รวมถึงเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะคอยคุ้มครองภัยอันตรายไม่ให้ก้ำกลายนะคะ ทั้งภูตผี วิญญาณชั่วร้าย เวทมนต์ดำ และสิ่งอัปมงคลต่างๆนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะก็คือความหมายของไม้มงคลทั้งห้าชนิด ก็ลองหามาปลูกกันไว้นะคะ ประดับบ้านประดับเรือนค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านพักอาศัยของเรานั่นเองค่ะ